แจมก็มีสิ่งหนึ่ง ที่จะบอกกับทุกคนเหมือนกัน
อ๋อ
ที่เราติดค้างตั้งแต่ตอนต้นคอนเสิร์ตว่าจะมีโปรเจกต์อะไรสักโปรเจกต์หนึ่ง
ครับ อ่าฮะ
เล่าสิแจมเล่าสิ่งนี้สิให้พี่ฟังเดี๋ยวนี้
ก็มีอะไรจะมาบอกครับวันนี้ เป็นสิ่งที่อยากทำมานานมากๆแล้วตอนนี้เราก็ได้เริ่มโปรเจกต์กันแล้วไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นอะไรปะ
เชิญครับ อยากใช้คำว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว นักแสดงเป็นแล้ว วันนี้จะเป็นศิลปินท่านหนึ่งแล้วจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่แหละครับที่จะมาบอกวันนี้คือแจมจะมีซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองแล้วนะครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึกที่ เราจะได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง ในชีวิต
โอ้มันตื่นเต้นพี่ โอ้ไม่อยากคิดภาพเลยว่าถ้าสมมติเราทำโปรเจกต์นี้สำเร็จออกมาแล้วทุกคนได้ฟังแล้ววันที่ผมไปงานวันแรกอ่ะ เขาจะร้องตามกันไหมอย่างเงี้ยแบบอยาก ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงอ่ะ
เชื่อสิทุกคนอ่ะท่องเนื้อเพลงไม่หลับไม่นอนเลยแหละ เชื่อสิขอให้ปล่อยออกมาแล้วพี่เชื่ออย่างนี้ว่าเพลงนี้ต้องออกมาดีมากๆเพราะแจมเองก็
ครับ
มีความสามารถทางด้านดนตรี แจมคงจะต้องมีส่วนร่วมกับซิงเกิลนี้อย่างเต็มที่แน่นอนถูกต้องไหม
ใช่ คือในเพลงนี้ผมก็ คุยไปเลยครับกับทีมผมบอกว่าผมอยากมีส่วนร่วมเรื่องเกี่ยวกับการดีไซน์ดนตรีดีไซน์เมโลดี้แม้กระทั่งแบบคอร์ดในการคอร์ดของตัวกีตาร์ตัวเปียโนในการใช้เข้าไปอย่างเงี้ยครับรวมถึงแบบเนื้อเพลงตัวตนของเราที่อยากถ่ายทอดออกไป
อืม
ให้แฟนๆได้ดูกันด้วยคือผมเต็มที่กับโปรเจกต์นี้มาก เพราะมันคือ first solo single ของแจม
พี่ไม่เคยเห็นน้องชายพี่ไม่เต็มที่กับโปรเจกต์ไหนขอเสียงให้แจมครับ เราเชื่อว่าแจมจะทำมันออกมาได้ดี เพราะแจมมีแรง support ที่ดีและมีกำลังใจที่ดีแบบนี้นะ
ครับพี่ดำ
สุดท้ายนี้นี่คือโค้งสุดท้ายของน้องตั้มวราวุธแล้วด้วย อยากฮะ
ไปไหนเขาถามไปไหน
โธ่คุณพี่ก็วิ่งงานวิ่งอะไรกันบ้างแซ่ อยากบอกน้องมากจริงๆเห็นน้องตั้งแต่วันแรกจนวันนี้
ครับพี่
แจมเปลี่ยนไปเยอะมากในเรื่องของ การทำงานความเก่ง ความเอาใจใส่การพัฒนา ดีมาก ในเรื่องที่เปลี่ยนมันเป็นข้อดีมากแต่สิ่งหนึ่งที่แจมไม่เคยเปลี่ยนและมันก็ดีเช่นกันก็คือความเอาใจใส่ความรักในสิ่งที่ทำและความเป็นตัวของแจมความน่ารักทุกคนอยากร่วมงานกับแจมอยากทำงานกับแจม
มาก
จริงๆเหมือนพี่วันนี้ที่มาอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ จริงๆนะครับ แล้วก็อยากขอบคุณน้องที่ยังนึกถึงพี่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงให้พี่ตั้มวราวุธหน่อยครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะปล่อยให้แจมได้อยู่กับแฟนๆนะฮะมี
ครับพี่
moment ดีๆร่วมกันนะครับณตอนนี้ตั้มวราวุธนะฮะ มาที่หลังลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้โห